เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Grand Theft Auto IV ครับ หรือว่า GTA IV นั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับไปอยู่กับแอดมินอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า GTA IV ในปี 2021 นะครับผม ว่าปี 2021 แล้วเนี่ย เราจะสามารถปรับกราฟิกแบบไหนได้บ้างที่เล่นแล้วลื่นๆนะฮะ อันนี้ก็คือสานต่อมาจากผลพวงจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราลองอัดไปนะฮะ แล้วปรากฏว่าเกม GTA IV ของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีการกระตุกเป็นบางช่วงนะครับ เป็นอาการกระตุกที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ปกติเนี่ย GTA IV มันจะเล่นแล้วลื่นๆ smooth แบบนี้นะฮะ ลื่นๆอะไรแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าตอนที่อัดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันกระตุกหนักมากนะครับ ทั้งๆที่ frame rate เนี่ยก็วิ่งได้สูงนะครับผม ซึ่งวันนี้แอดก็ไปเจอปัญหามาแล้วนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ปรับแบบไหนถึงจะสามารถเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ ดูแล้วสบายตานะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดการ setting ให้ดูนะครับว่า setting แบบไหนจะเป็นยังไงนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าภาพนี้เนี่ยนะครับสภาพอากาศอะไรเนี่ยแอดได้ไปใช้สูตรมานะครับทำให้มันเหมือนกับมีเมฆมากนะครับตอนกลางคืนนะครับผมแอดไปปรับมานะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้การปรับแบบนั้นเนี่ยสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะจะมีลิงก์คลิปเอาไว้ให้นะครับ เป็นการลง Simple Trainer เวอร์ชัน6.5 นะครับ ซึ่งแอดเนี่ยสอนลงไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมสละเวลานิดนึงนะฮะเดี๋ยววันนี้มาเปิดดูเลยดีกว่านะครับว่าการตั้งค่าแบบนี้ตั้งค่ายังไงนะครับผมก็จะมีการอัปเดตจากคลิปก่อนๆนะฮะที่เคยตั้งค่าไปในปี 2018 19 20 นะครับผมอันนี้ 2021 แล้วก็จะมีการอัปเดตขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเข้าไปใน setting นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ด้านกราฟิกกันก่อนนะครับ video mode เนี่ยอันนี้แอดจะปรับเต็มเลยนะฮะคุณผู้ชมมีจอประมาณไหนเนี่ยแนะนำว่าให้ปรับไปตามนั้นเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีจอ 1080 ก็ปรับเป็น 1080 ไปเลยนะฮะยิ่งมี refresh rate สูงๆเนี่ยถ้ามันสามารถปรับได้เนี่ยแนะนำว่าปรับไปเลยดีกว่านะฮะแต่ว่าแอดเนี่ยจอ 75 Hz เกมมันคงปรับได้แค่ 60 มั้งนะครับก็เลยได้ประมาณนี้เนาะก็แนะนำว่าให้ดันให้เต็มที่สุดเลยนะฮะส่วน Aspect ตรงนี้นะครับผมก็ปรับเป็น auto ไปนะฮะไม่ต้องไประบุค่ามันนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ต้องนะครับปรับเป็น auto ไปเลยนะฮะแล้วก็คุณภาพ Texture นะครับปรับเป็น High นะครับผม Reflection Resolution ก็ปรับเป็น High เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยไอ้พวกทุกอย่างตัวนี้แอดจะปรับ High หมดเลยนะฮะจะไม่ได้ลดความละเอียดอะไรเลยนะฮะ Night Shadow อันนี้แอดปรับเป็น Off นะครับเงาตอนเวลากลางคืนเนี่ยแอดอยากจะปรับเป็น off มากกว่านะฮะเลยไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับผมแล้วก็ texture feature quality เนี่ยก็เป็น x4 พอนะฮะถ้าเกิดปรับเป็น x8 หรือ x16 เนี่ยมันจะเยอะเกินไปนะฮะมันทำให้ตัวเกมเนี่ยกระตุกได้นะครับผมทางที่ดีเนี่ยประมาณ x4 ไม่เกิน x8 นะครับจะดีที่สุดนะครับผมส่วนมุมมองการดูนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผมแนะนำว่าให้ปรับไว้ประมาณ 70-80 นะครับถ้าเกิดปรับเต็ม100เนี่ยมันจะกิน video memory ด้วยแล้วก็จะทำให้ตัวเกมของแอดเนี่ยมันจะกระตุกนะครับผมแอดลองปรับ 70 เนี่ยน่าจะเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดแล้วตัวเกมก็ไม่ได้สวยมากเกินไปแบบอลังการอะไรแบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ในขณะที่ดูไม่ได้นะครับมันก็อยู่ในระดับที่ดีเลยนะฮะกิน memory น้อยด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะให้ปรับเนี่ย70 ทั้งหมดเลยก็ดีเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้ครับตัวนี้สำคัญมากเลยนะฮะอันนี้คือ definition นะครับไอตัวนี้เนี่ยจะอธิบายง่ายเลยก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบว่าดูฮะเห็นไหมปกติแล้วเนี่ยไอ้มุมมองลึกๆด้านหลังเนี่ยมันจะชัดเจนมากถ้าเราเปิด on นะถ้าเราปิดเป็น off เนี่ยมันจะเบลอๆนะครับผมเห็นไหมจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเบลอๆนะ ถ้าเกิดว่าปรับ on ปรับอะไรเนี่ยมันจะเห็นเส้นเงาแสงอะไรผ่านได้ชัดมากนะครับแต่ว่าแอดปรับตัวนี้เนี่ยมันเลยกระตุกนะครับถ้าเกิดคลิปที่แล้วเนี่ยลองย้อนไปดูได้รู้สึกว่ามันจะกระตุกมากนะครับพอแอดปรับเป็น off เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยมันก็จะไม่คมชัด HD อะไรแบบนี้นะมันจะเบลอเบลอมัวๆหน่อยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แบบลงรายละเอียดลึกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ 60 frame rate เนี่ยมีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับแบบรู้สึกได้เลยว่ามันลื่นมันทำอะไรได้ลื่นมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าเกิดปรับเป็น on เนี่ยภาพมันสวยก็จริงแต่ว่าเวลาขยับอะไรเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกนะครับแอดรู้สึกว่ามันขัดใจมากก็เลยปรับเป็น off ไปนะครับแอดเนี่ยก็ไม่ได้ไปรีวิวอะไรละเอียดขนาดนั้นนะฮะแค่ดูแล้วมัน HD อะไรแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ ส่วน VSync นะครับตัวนี้แอดก็ปรับเป็น off เช่นกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราเปิดเนี่ย frame rate แอดเนี่ยมันจะวิ่งอยู่แค่40นะครับมันจะวิ่งขึ้นกว่านี้ไม่ได้นะครับมันก็จะอยู่แค่40นะครับผมในส่วนของกราฟิกจะเป็นประมาณนี้นะครับที่แอดปรับนะครับผมส่วน Display นะฮะก็ดูตามนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือ brightness ความสว่างนะครับก็ปรับให้มันเท่ากันนะฮะ ส่วนไอ้สีตรงนี้เนี่ยแอดดันสุดเลยนะฮะถ้าเกิดเราดันไม่สุดมันจะเป็นภาพขาวดำนะฮะเห็นไหมมันจะเป็นขาวดำแบบนี้มันจะไม่สวยนะครับแอดก็เลยเร่งให้สุดเลยสีมันก็จะแจ่มแมวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนซับไตเติลอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นนอกส่วนกราฟิกนะฮะก็สามารถเอาไปดูกันได้แต่เดี๋ยวแอดอธิบายแล้วกันว่ามันคืออะไรนะฮะอันนี้คือซับไตเติลนะครับเวลาตัวละครพูดอะไรหรือว่าใน cutscene มีพูดอะไรเนี่ยมันจะขึ้นซับไตเติลเอาไว้ให้นะครับส่วนเรดาร์กับ HUD เนี่ยก็คือมุมซ้ายล่างกับมุมขวาบนนะฮะก็เหมือนกับ GTA ภาคทั่วๆไปนั่นเองนะฮะแอดก็เปิดเอาไว้ให้หมดเลยนะฮะ GPS อะไรก็เปิดนะฮะ Handbrake Cam อะไรเปิดไว้หมดนะฮะส่วนเรื่องเสียงอะไรก็คงจะไม่เกี่ยวกันเนาะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับได้นะฮะก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับกราฟิกที่แอดปรับนะฮะภาพมันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราไปเปิดไอตัวที่แอดบอกเนี่ยภาพมันจะคมกว่านี้นะฮะถ้าอยากรู้ว่ามันคมยังไงนะฮะก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะฮะอันนั้นเนี่ยมีรีวิวให้ดูละเอียดเลยนะฮะเดี๋ยวแอดลองเปิดสูตรให้ดูว่าถ้าเกิดปรับสูตรสวยๆจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะสภาพอากาศเราเป็น Extra Sunny นะเห็นไหม โอ้โหเหมือนลง ENB เลย เหมือนลง ENB สุดๆนะฮะภาพแบบนี้ มันก็ลื่นแหละนะฮะแต่ว่าแอดเนี่ยแอดคิดว่าปรับตรงนี้เนี่ยมันดูสีมันจะเจิดจ้ามากเกินไปเหมือนแบบ contrast brightness อะไรมันเยอะมากนะครับแอดก็เลยไม่ได้ปรับนะฮะจะปรับเป็นแบบ sunny ธรรมดานะหรือว่าเป็นนี่ฮะ extra sunny ไม่ต้องเป็น extra sunny 2นะฮะเอาเป็นแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมได้กลิ่นอาย GTA IV ปี 2008 สุดๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ลองตั้งค่าตามแล้วนะฮะผลปรากฏว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้นะครับส่วนสเปคในการเล่นนะครับผมก็บอกได้เลยว่าดูตาม Steam ก็ได้หรือว่าดูตามเว็บ Rockstar ก็ได้นะครับก็จะมีสเปคบอกอยู่นะครับผมไม่ต้องมาถามนะครับว่าสเปคนี้เล่นได้ไหมอะไรไหมนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้สเปคคอมตัวเองเล่นได้หรือเปล่านะครับสามารถไปดูคลิปที่แอดเคยทำเกี่ยวกับ Can I Run It นะครับสามารถเล่นเกมนี้ได้หรือไม่นะก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเราไว้เจอวิดีโอตัวต่อไปครับผมวิดีโอการตั้งค่าปี 2021 จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้สวัสดีครับ